ถึงหน้าผักตุ๊ด ผักอีตุ๊ด มะรุมป่า หรือต้นมะคึก หรือต้นพฤกษ์ แล้วแต่ละท้องถิ่นและแต่ละพื้นที่ที่จะใช้ชื่อเรียกกันค่ะ บางพื้นที่บางภาคก็เรียกจามจุรีสีทอง จะเริ่มแตกยอดอ่อนออกดอกประมาณมีนาเมษาค่ะ พบในทวีปแอฟริกาและเอเชียเขตร้อนชื้น ในประเทศไทยจะพบตามป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ หรือพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมทุกภาคค่ะ ยอดอ่อน ช่อดอกอ่อน และฝักอ่อน กินเป็นผักสด ต้มกินกับน้ำพริก หรืออาหารรสจัดต่างๆ หรือนำมาทำเป็นเมนูแกงเลียงผักตุ๊ด และแกงส้มผักตุ๊ดค่ะ ยอดอ่อนมีรสมัน และยังช่วยเจริญอาหารได้ด้วยค่ะ